ก็สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับวันนี้ก็จะมาถ่ายนะครับนะจุดที่จะดูตัวเลขแชสซีรถนะ ของรุ่น S100 นะครับว่าดูตรงไหนนะ พี่น้องถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ จะชี้เป้าให้นะครับ คือรุ่น S100 เนี่ย ตัวเลขเขาจะอยู่ตรงใต้เบาะนี่นะครับใต้เบาะนี่ ถ้าเป็นตัวกระบะก็จะเป็น S100P นะครับถ้าเป็นรถตู้ก็จะเป็น S100V นะ อันนี้ก็ดูด้วยครับดูให้มันตรงกับเล่มนะครับนะ ว่าเป็นประเภทเดียวกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางครั้งนี่ทะเบียน เป็น ของรถตู้นะครับ ทะเบียนเป็นของรถตู้แต่รถเนี่ยเป็น กระบะนะครับนะอันนี้ก็เช็คดีๆนะครับ เช็คดีๆนะใครเล่นรถกระป๋อก็เช็ครายละเอียด ดีๆครับเพราะว่าพ่อค้าก็มีทั้ง ดีแล้วไม่ดีครับนะปะปนกันไปนะครับอันนี้ ต้องพูดกันตามตรงนะครับอันนี้ผมก็กลางๆนะไม่ได้ว่าใคร แค่อยากจะให้พี่น้องที่ชอบเป็นรถกระป๋อได้ในรถที่ตัวเองต้องการแล้วก็ถูกต้องนะครับนะไม่เสียเงินฟรีนะ ก็จะอยู่ในจุดนั้น รุ่น S100 มันจะค่อนข้างใหม่นะครับนะหัวตรงช่วงหัวเขาจะติดกับแชสซีเลยครับแต่ถ้าเป็น รุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะสามารถยก ได้คือแชสซีตั้งแต่หัวถึงท้ายเนี่ยมันจะ ไม่ยึดติดอยู่กับหัวรถอะผมไม่รู้ว่าใช้ศัพท์ถูกไหมมันจะไม่ติดอยู่กับหัวรถเนี่ย ถ้าเวลาเราซ่อมอะไรเงี้ยก็คือซื้อแชสซีเปล่าๆมาใส่ได้อะนึกออกไหมครับ ในกรณีที่ว่ามันพังแล้วว่าต้องซ่อมนะ แต่ว่าถ้าเป็น S100 เนี่ยมันไม่รู้ยังไงมันต้องตัดหัวเปลี่ยนหรือว่าอะไรนะผมไม่มั่นใจนะกรณีที่ว่าต้องซ่อมนะอันนี้ก็ เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับใครที่เล่นรถรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าเนี่ยเวลาพังเนี่ยก็คือซื้อซากมาแล้วก็มาทำ ซ่อมแซมได้จะง่ายกว่ารุ่น S100 นะพูดถึงนะ ก็ไว้เป็นข้อมูลนะครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบให้เรื่อยๆแล้วกันนะ ก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ โอเคมาคลิปนี้สวัสดีครับ
Lost in love and it's infectious, rubbing dirt into the wound. Got it bad, might not get better. Through the past into the new of living sick with you through and through. I wanna live love sick with you through and through. Love it grows after the ones it shows. To the grave we go.